มันผิดตั้งแต่ยึดแหละ มาแล้วเหรอ เดี๋ยวกูกดแชร์ก่อน แชร์กันเองนี่เนี่ยเอ้า ตรงไหนอ่ะ เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นของกูอ่ะโอ้นี่ไม่ อืม มันผิดตั้งแต่ยึดแหละ พอมันมี นิมิตเสียงเข้ามาบางทีจิตระเบิดมึงเข้าใจจิตเรื่องจิตระเบิด มันระเบิดจริงนะ ระเบิดเหมือนเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยนะ
เสียงมันดังขึ้นมา
โอ้โห ดังกับฟ้าเลยฟ้าผ่าเลย แล้วมันจะเกิดความว่าง แล้วเราก็จะไปรับเอากระแสที่ว่างแล้วมันเกิดภาพนิมิตขึ้นมาถ้าเราไปยึดเอาอย่างมีเทพมีพรหมมาอย่างเงี้ย ถ้าจิตนี่มันเก่ง เพราะมันเกิดมาเป็นทุกอย่างแล้วเห็นไหมมันก็ มึงเชื่อไหมจิตจิตดวงเดียวเนี่ยสามารถเนรมิตเป็นพันคนก็ได้
แต่เสียงที่เราได้ยินนะมันมันเหมือนใช่เลยนะ
อ้าว
ชัดเจนมาก
ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นบ้าเลย
ภาพมันก็ใช่ด้วย
มึงเชื่อไหมพระองค์หนึ่งเนี่ยมันสั่งให้ถอดผ้าก็ได้ สั่งให้พระนี่เสียงนี่สั่งให้ถอดผ้าถอดผ้าเนี่ยถอดสบงออกแล้วเราไม่เอากันอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ได้เป็นนักภาวนานี่ไม่ได้เป็นทุกคนใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ได้เป็นทุกคน
มันแล้วแต่สภาวะของใครของมัน่
ใช แต่พูดถึงว่า จิตคนเรามันเหมือนไม่เหมือนกันวาสนาครูบาอาจารย์ถึงว่าก่อนจะสอนคนอื่นเนี่ยก่อนจะแนะนำลูกศิษย์เนี่ยไม่ได้สอนหรอกท่านต้องรู้ว่าใครเป็นโรคอะไรไม่ใช่รักษาโรคเดียวกันหมด ไม่ใช่ให้เหมือนกันหมดมันเหมือนกันไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจไหมครูบาอาจารย์จะเอาของตัวเองเป็นบรรทัดฐานก็ไม่ได้ เราต้องรู้สิว่าเออคนนี้นิสัยอย่างเงี้ยนะ ฮะ เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าต้องอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าสำหรับการองค์ภาวนาสมถะนี้ต้องอานาปานสติแต่การเกิดขึ้นสภาวะเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม บางคนนี่ตัวโยกกระตุกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่ะบางคนนี่ แน่นหน้าอกตึงเนี่ย หายใจกระทั่งกระแท่นเหมือนใจจะขาดเนี่ยเนี่ยอานาปานสติจะดึงให้มาก อ่าบางคนจะตึงหัวอ่านะ หน้านี่ชาๆเหมือนกับมีอะไรยุบยับยุบยับ <laughs> นะนี่คือกำลังขอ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 งสมาธิเออ นะ เข้าใจไหม นี่คือสภาวะเขาเรียกสภาวะ สภาวะจากอานาปานสติแต่บางคนจะเกิดอุคหานิมิตขึ้น คือจะเห็นแสงมีแสงลอยเหมือนก้อนเมฆลอยผ่านไปแล้วแสง นะ แต่แต่ไม่เสียหายถ้าจะเอามาเล่น
อ๋อเล่นได้ด้วย
อ้าว ก็เนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยเราเห็นใช่ไหมพอมันลอยมาเราก็เอาทำแสงนั้นหยุดซะ ให้แสงที่เราเห็นเนี่ยมันลอยมันหยุด อ๋อใช้ความรู้สึกของเรานี่หยุดนะ หยุดปุ๊บอย่างเงี้ย เราขยายแสงนะให้มันใหญ่ได้ ให้มันเล็กได้ ซูมไปไกลๆก็ได้ซูมมาก็ได้เปลี่ยนสีก็ได้นี่นี่ ลองทำจนชำนาญ
แต่ไม่ใช่ตัวบรรลุใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ก็เอาเป็นสมาธิได้
อ๋อหมายถึงว่า
เอาเป็นตัวฌานได้ นะทีเนี้ยพอเล่นไปจนชำนิชำนาญเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้เงี้ยนะ โอ้ยสนุก ตอนเนี้ย เล่นได้ทั้งวันอ่ะมึงไม่ต้องไปดูทีวีเลย <laughs> ไม่ต้องไปดูอะไรเลยสนุกตัวนี้ของเล่นเป็นของเล่น อ่ะแต่ที่ถ้าอยากให้ มันแจ้งรู้แจ้ง เราเอาแสงเนี่ยมาทำเป็นวงกลมขึ้นมาเห็นไหม อ่ะแล้วก็เพ่งจนคนเพ่งกับแสงนั้นรวมกันนั่นนั่นทุกอย่างจะเปิดโลกให้อีกอย่างโลกหนึ่ง นี่คือผลของอานาปานสติ ไม่ใช่ธรรมดานะ และพวกนี้จะจะสนุกจะชอบอยู่คนเดียว มีลูกศิษย์กูก็มีอยู่เนี่ยเป็นท่าไง จนบางทีกูซื้อโทรศัพท์มาให้กูอยากให้เขา เลิกเล่นตัวเนี้ยให้มาเล่นโทรศัพท์คือมันไม่สนใจใครไง
เพลินหรือเปล่าหลวงตา
ฮะ
เพลินเล่น
ก็มันอยู่คนเดียวได้สบายเลยมีของเล่นไงของเล่นก็เรียกของเล่น เล่นตัวนี้โอ้โหนะ นะ นี่มี แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวปัญญาหรอกแต่ว่าก็เป็นตัวสมาธิเพื่อจะมีกำลังตัวละเอียด แต่จะมีพิเศษ มีพิเศษอยู่
ไม่ได้เป็นทุกคน
ไม่ได้เป็นทุกคน ไม่ได้เป็นทุกคน
ก็อย่างที่หลวงตาบอกว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ นะ ไม่ได้เป็นทุกคน นะ แต่อานาปานสตินี่มีความเร้นลับเยอะ นะ มีความเร้นลับ ถ้าจะพูดถึงความลับของอานาปานสติ ถ้ามันสงบจริงทีเนี้ยนะ สงบจริงเนี่ย ถ้าถึงขั้นสงบนะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผลของอานาปานสติเนี่ย ในร่างกายเนี่ย นะ ตรงตรงเนี้ยจะรู้สึกอิ่มอิ่ม นะเนี่ย ตรงหน้ากลางวางอก จะรู้สึกอิ่มอิ่ม นะ เหมือนมีอะไรอยู่ในนี้อุ่นๆเดินอิ่มอิ่ม แล้วก็สงบความคิดก็จะไม่มี นะ โอ้โหทีนี้มึงเอ้ยโลกนี้เป็นของมึงคนเดียวแล้วทีนี้สงบระงับ ระงับนะ สบาย นะนี่นี่หยุดหมดเลย เป็นอยู่ตลอดเวลา นะ แค่มึงมาเป็นแค่ สิบนาทีเนี่ยมึงจะรู้ว่าเลยว่า โลกเนี่ยเบาหมดเลย มึงไม่แบกโลกเหมือนเดิมแล้ว <laughs> นะ นะ นี่คือผลของความสงบนี่คือผู้ทรงธรรม ผู้ทรงความสงบมันเลยนะ นี่แหละคือผลของอานาปานสติ แล้ววันนี้ก็ได้ยินมีคนส่ง ส่งคลิปอะไรนะไอเขาพูดถึงเรื่องความคิดไม่ใช่จิต นะ ความคิดไม่ใช่จิต พูดยังไงมันก็พูดได้ นะ พูดว่าความคิดเนี่ยเป็นจิตตสังขารมันไม่ใช่จิตได้ไงก็มันก็เป็นสมมุติอยู่ดีแม้แต่โจจิตเองก็เป็นสมมุติเอาสิ ถ้าจะพูดถึงเรื่องสมมุติ ถ้าความคิดไม่ใช่จิตแล้วส่งจิตออกนอกมันเป็นภาษาจริงไหมที่สื่อกันเนี่ยที่พูดกันเนี่ยเป็นภาษาเป็นสมมุติ ยังรู้ว่าเราจิตก็ต้องรู้ความคิดเห็นไหม ถ้าความคิดไม่ใช่จิตมันจะไปแยกกันยังไง เวลามึงส่งจิตออกนอกมึงส่งทางเคอรี่ไง มันก็ส่งทางความคิดคิดถึงคนนั้นคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นไหม นั่นแหละสมุทัย นะ ความคิดเนี่ยไม่ใช่ตัวทุกข์ แต่เป็นเหตุของทุกข์ เพราะไปยึดเอาความคิดนี่แหละ ยึดยังไงล่ะคือปรุงต่อไง การยึดนี่ไม่ใช่ไปไปปรุงต่อ ไปคิดต่อไง นั่นแหละเขาเรียกยึด นั่นแหละตัวอุปาทาน แต่ถ้าจะใช้ทฤษฎีด้วยด้านเหตุผลแบบพูดแบบประชาชนพูดแบบภาษาคนนะ นะ มันก็ใช่ถ้าแยกออกจากว่าหลังจิตแต่สังขาร นะ คือเอาจิตเนี่ยมาอยู่กับลมซะอย่างเงี้ยวางกับความคิดอย่างนี้ก็ถูกต้อง ก็มันเป็นสมมุติไหมล่ะ เอาจะไปแยกยังไงว่าผู้รู้สติกับจิตเนี่ยมันเป็นยังไง ก็มึงแยกเอาสติมาอยู่กับลมไง ก็เหมือนจิตก็อยู่กับลมไหมล่ะสติกับจิตมันก็เป็นอันเดียวกันอ่ะ ก็มึงรู้สึกตัวอยู่กับลมนั่นเองมึงก็ไม่ไหลไปจากความคิดนั่นเอง ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องขันธ์ห้า ถ้า ถ้าคิดว่าความคิดไม่ใช่จิตเรามาพูดเรื่องขันธ์ห้าถ้าจะใช้ตรรกะหรือทฤษฎีนะ แบบสมมุติแบบสอนกันคุยกันทุกวันนี้เหมือนกับครูบาอาจารย์เทศน์ทุกวัน ล้วนเป็นสมมุติ รูปกับนามใช่ไหม เห็นไหมพระพุทธเจ้าย่อเหลือรูปกับนามใช่ไหม รูป เห็นไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่ขันธ์ห้าท่านย่อเหลือสองรูปกับนาม นะ รูปก็คือธาตุสี่เนี่ย รูปขันธ์เนี่ย นามเนี่ยคือสี่อันเนี่ยสี่ขันธ์เนี่ยเป็นนาม หรือเรียกว่าจิตก็ได้ ถ้ารูปกับนามเนี่ยไม่ใช่จิตกายกับใจมันเป็นอะไรล่ะถ้าจิตไม่ใช่ความคิดคือจิตมันเป็นอาการของใจจิตที่เรียกว่าจิตนั่นเอง แม้แต่สัญญาเนี่ยเวทนาก็เหมือนกัน เห็นไหมสัญญาสังขารเห็นไหมวิญญาณเนี่ย ทั้งสี่ขันธ์นี่แหละคือจิตอาการของจิต ที่เรียกว่าจิต กายกับใจไง มีแค่สอง ถ้าสี่ขันธ์เนี่ยไม่ใช่จิตแล้วมึงจะเรียกว่าอะไร ถ้าจะเรียกนะ ก็ความคิดก็คือสังขารไง มันก็เป็นจิตนั่นเอง ในทางสมมุตินะ แต่ทีเนี้ย ไอ้ตัวโง่เนี่ย เนี่ย ทำไงถึงถึงถึงมันแล้วจิตมาจากไหนอ่ะถามหน่อยรูปกับนามเนี่ย แล้วไอ้ตัวสติมาจากไหนล่ะ ทั้งที่มันมีแค่รูปกับนามอ่ะ ตัวสติเราสร้างขึ้นมา เนี่ยเอามาไว้กับลมหรือมาไว้กับพุทโธเนี่ย นะ คือให้เราเห็นเด่นชัดนามตัวนี้มันไม่ใช่วัตถุ มันเป็นอาการเป็นสภาวะ มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละแต่มันมีอิทธิพลมาก ฮะ ความคิดเนี่ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเนี่ยตัวเหตุทุกอย่าง นะ เอาแล้วนิวรณ์ห้ามาจากไหนอ่ะ เอาไม่รู้กับนาม มันก็คืออาการหนึ่งของจิตนั่นเอง ของอารมณ์ ที่มาก่อกวนไม่ให้จิตสงบเห็นไหมจิตมันซ้อนจิตเข้ามาแล้วเห็นไหมเราจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ มันก็จะยิ่งขยายออกไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนิวรณ์ ไม่ต้องไปละ เราแค่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมีสมาธิขึ้นเมื่อไหร่นิวรณ์ก็ไม่มี เพราะข้าศึกของนิวรณ์เนี่ยคือสมาธิ ถ้ามีสมาธิก็ไม่มีนิวรณ์ ถ้าไม่เกิดสมาธินะนิวรณ์ก็ทำงาน มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นท่านถึง ให้ฝึกสมถะก่อน เข้าใจไหม มันถึงจะมีวิปัสสนาที่แท้จริงทุกวันนี้มันไม่มีสมาธิ มันไปคิดเอามันก็เลยเป็นนิวรณ์มันก็เลยเป็นความคิดปรุงแต่ง มันก็เลยไม่ใช่ปัญญาของวิปัสสนา มันถึงไม่สงบไง มันถึงละอารมณ์พวกนี้ไม่ได้เลย มันก็คิดเอาใช้เหตุผลของตัวเอง นะเขาเรียกนักแจกธรรมนักวิจัยธรรมนะ นะ รู้ไปเถียงกันทั้งวันทั้งคืนก็มี รู้แบบนั้นนะก็รู้แบบความคิดแบบสัญญาอารมณ์เขาเรียกว่า ขั้นสัญญาไม่ใช่ขั้นวิปัสสนา ขั้นวิปัสสนาต้องหยุดก่อน ต้องมีกำลังของสมาธิก่อน เพราะนั้นจึงอาศัยอานาปานสติคืออาศัยลมเนี่ยเป็นฐานเป็นวิหารธรรม วิหารเนี่ยหมายถึงที่อยู่วิหาระ หมายถึงที่อยู่ที่อยู่ของจิตที่อยู่ของสตินั่นเอง ให้มัน ตั้งมั่นอยู่ในนี้ไม่ให้มันไหลออกไปมันก็จะเห็นชัดเจน เห็นขันธ์ห้านี่แหละเห็นความคิดเห็นเวทนาเห็นอะไรเนี่ยนะ เห็นว่ามันไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่อาการที่มากระทบ นั่นแหละเขาเรียกเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ไปคิดเอา ถ้าไปคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันคิดเอาแต่เห็นของจริงเนี่ยต้องเห็นสภาวะที่การเกิดจริงๆนะ ถ้าไม่หยุดไม่ได้เนี่ยระบบปฏิจจสมุปบาทนะถ้าสติไม่รู้เท่าทันถ้าไม่ทันไม่มีกำลังแล้วมันก็จะไม่ทันของระบบ ของความคิดปรุงแต่ง คือระบบปฏิจจสมุปสมุปบาทแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่สงสัยเลย ที่หลวงตาพูดเนี่ยหลวงตาพูดไม่ได้สงสัยเลย ระบบของอุปาทานคือระบบเข้าไปปรุงนี่แหละคืออุปาทาน นะ ระบบสังสารวัฏเนี่ยวงกลมเนี่ยมันถึงทำงานอยู่เนี่ยมันถึงไม่สิ้นสุด ถ้าเราไม่ปรุงเนี่ยมันก็จะตัดขาดมันไปเรื่อยๆฉับฉับไปเรื่อยๆภพชาติก็จะสั้นลงก็จะเห็นการเกิดดับเกิดดับของระบบสัญญา ของความคิด เพราะมันอาศัยสัญญาใช่ไหมความคิด เห็นไหม อาศัยความจำนั่นเองพูดขึ้นเป็นนั่นเป็นนี่อยู่เรื่อยเห็นไหม ถ้าเราไปปรุงต่อนั่นแหละเราเกิด ระบบเขาทำงานอัตโนมัติของเขาเหมือนกัน เราต้องฝึกสติให้มีฐานตั้งมั่นไม่ได้ไหลไปก่อนจะได้เห็นว่า ไม่ใช่มันช้าลงนะแต่มันเร็วขึ้นสติมันเร็วขึ้นตัวนี้มันก็เลยเหมือนช้าลงเห็นไหม เหมือนรถเราเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สตินี่เหมือนกับรถอีกคันหนึ่งวิ่งยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเลยไม่เห็นกัน ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบสติหนึ่งร้อยยี่สิบ ความคิดหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับมันเลยเห็นกันนั่นจะเรียกว่าจิตเห็นจิต เห็นไหมทำไมจิตเห็นจิตทำไมจิตมีสองล่ะทีเนี้ยจิตมันก็เป็นสมมุตินั่นเองขึ้นมาพูด จิตในจิตอย่างเงี้ยเห็นไหม มันเป็นภาษาที่พูดเป็นสมมุติ แต่ที่จริงก็เห็นระบบของความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เป็นบ่อแห่งการเกิดนี่แหละคือระบบปฏิจจสมุปบาท ถ้าไม่ปรุงแต่งมันก็จบ ไม่มีภพชาติ ไม่เกิดนั่นเอง มึงเห็นมึงเห็นแบบ เกิดดับเกิดดับเนี่ยมึงไม่ปรุงเนี่ยแสดงว่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมึงว่างแล้วว่างจากตัวตนแล้ว นะ พอไปคิดเมื่อไหร่ก็กูเกิดทันทีตัวกูก็เกิดทันทีก็เป็นมึงคิดกูคิดเราคิดเนี่ยตัวกูเกิดขึ้น นี่คือระบบของการภาวนา เพราะฉะนั้นหลักการใหญ่คือเน้นที่สติ สติปัฏฐานสี่นะพละสี่อินทรีย์ห้าสารก็บวกด้วยสติทั้งนั้นแหละ ขึ้นต้น ก็คือเน้นที่สติเน้นที่จิตนั่นเองให้มีกำลังให้รู้จักเท่าทันขันธ์ห้านี่เอง ระบบความคิดปรุงแต่งนี่เอง นะ หลักของธรรมะไม่มีอะไรมากไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสบ้าบอคอแตกเห็นผีเห็นเทวดาตัวนั้นอ่ะเป็นฟังก์ชัน เป็นลูกเล่นเป็นตัวหลอกด้วยกันอ่ะ ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะก็ได้ขอให้มีสติอยู่ในลมหายใจ นั่นแหละคำว่าจิตตั้งมั่นถึงเป็นสมาธิเห็นไหม นิวรณ์ก็ดับ พอมันตั้งมั่นเนี่ยนะเป็นผู้ตื่นรู้ นะ ไม่ใช่เป็นผู้หลงรู้ในความคิดปรุงแต่ง นะ มีแค่นี้ ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ต้องเข้าไปฝึกสติตัวนี้ นะ ทุกวันนี้โอ้โหพูดกันไปไกลเหลือเกินพระอรหันต์เนี่ยเหมือนอยู่ฟากฟ้าเลย ทั้งที่พระอรหันต์เนี่ยอยู่ในใจเราอยู่กับเราทุกคน ฮะ เห็นไหม นิพพานมันไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่กับในตัวเราเนี่ยมันจะไกลได้ไงมันอยู่ในตัวเนี่ย แต่พวกเราเนี่ยโอ้โหพูดไปไกลเลยพระอรหันต์วิเศษเหลือเกิน ฮะ อยู่ไกลเหลือเกินเอื้อมไม่ถึงอะ ทั้งที่คุณทุกคนมีสิทธิ์อะ ฮะมีใครอะสงวนลิขสิทธิ์อะกูก็ถามหน่อยที่ในปักโลกเนี่ย ฮะ ทำไมคนอื่นจะเป็นไม่ได้หรือเป็นตัวคนเดียวใครล่ะสงวนลิขสิทธิ์จดลิขสิทธิ์ ไม่มีพระพุทธเจ้าธรรมะมันก็มีอยู่มันเป็นธรรมชาติ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แบกเอามานะธรรมะนั่นน่ะ ท่านมาตรัสรู้เอาเอง เพราะมันของมันมีอยู่แล้ว นะ ทำไมต้องไปหาที่อื่นล่ะ นี่เนี่ยพระไตรปิฎกอยู่ในกายเราเนี่ย ฮะ เพราะมันไปเอาตำราเยอะนะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีตำราเลยเดี๋ยวบรรลุเอาบรรลุเอา ฮะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเอ่ยชฎิลสามพี่น้องก็ยังไม่มีศีลไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีตัวหนังสือสักตัวเลยทำไมบรรลุเอาทีละห้าร้อยทีละพันเพราะมันไม่มีตำรามีตำราขึ้นมามันก็เลยไม่มีตัวเนี่ยเพราะมันไปหลงเชื่อไอ้ตัวสมมุติเนี่ยตัวความคิดปรุงแต่ง ฮะ สัญญามากเท่าไหร่ก็เหมือนโหลดข้อมูลเข้าใหม่อยู่เรื่อยนะ เต็มไปด้วยตรรกะด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเห็นไหม ฮะ ด้วยทฤษฎีต่างๆเอาเรียนไปเท่าไหร่ยิ่งยิ่งห่างไกลละสินะ ยิ่งไม่สงบ ไม่ได้น้อยลงเลยมีแต่มากขึ้นมากขึ้นข้อมูล นะ การภาวนาคือล้างสมองตัวเองนะ ล้างสมองแบบภาษาคนคืออัดข้อมูลใหม่ใช่ไหมอย่างฮิตเลอร์ล้างสมองเขา ไม่ใช่ล้างสมองอย่างนั้นเขาเรียกอัดข้อมูลใหม่เข้าไปเพิ่มเข้าไป ซ้ำๆซ้ำๆเข้าไปเข้าใจไหม หรือเขาเรียกโฆษณาชวนเชื่อ แต่ระบบของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ล้างสมองตัวเองให้ reset เครื่องตัวเอง ฮะ เข้าใจไหม ให้กลับไปสู่ธรรมชาติ หลวงตายังพูดเลยว่าระบบของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเหมือนไวรัสตัวหนึ่งเป็นสัญชาตสัญชาตญาณตัวหนึ่ง เพื่อไปทำลายอีกตัวหนึ่งทำลายในตัวของมันเองเห็นไหม ฮะ ไม่ได้ยากหรอกมึงสร้างขึ้นได้ ก็พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็สร้างอย่างนี้ นะ ท่านไม่ได้อาศัย โอ้ยเครื่องไม้เครื่องมือเลย ท่านอาศัยศีลสมาธิปัญญาคือสติตั้งมั่นอยู่นะฝึกตนนี้ นะ นะ เนี่ยครูบาอาจารย์ก็ นะ ล่วงโรยตายไป มากมาย เขาจะไปฟังเทศให้มันบรรลุนะ โอ้โห กูว่าเอาใส่รถพ่วงกูว่า ได้ร้อยรถพ่วงแล้วมั้งซีดีใน YouTube ในอะไรเยอะแยะจริงไหมแต่ไปฟังเอาไม่มันมันไม่ได้ต้องฝึก อ่ะเหมือนพุทธวจนะท่านกล่าวว่าดูก่อนนะ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดพร่ำบ่นแต่พุทธวจนะ แต่ไม่ทำตามผู้ไม่ปฏิบัติตามอ่ะพุทธวจนะ ฮะ ก็เหมือนคนรับจ้างเลี้ยงโคคอยนับแต่โคคนอื่นไม่ได้เป็นเจ้าของโคเข้าใจไหม
ต้องอาศัยการปฏิบัติ
มันอาศัยที่เหมือนเหมือนมึงเนี่ยมึงไปเปิด เพลงฟังอยู่สักสิบปีมึงจะได้เป็นนักร้องไหมอ่ะ ถ้ามึงไม่หัดร้องเพลงอ่ะ ฮะ มึงต้องมาฝึกร้องเพลง ถ้ามึงอยากเป็นนักร้อง แต่มึงไปเปิดฟังก็สิมึงไม่เป็นนักร้องหรอก นั่งฟังนอนฟังอยู่สักยี่สิบปีจนมึงตายมึงก็ไม่เป็นนักร้องหรอก จริงไหมทุกอย่างต้องฝึกต้องหัดนะ ต้องลงมือปฏิบัติ
มีคำถามค่ะ เคยมีเกจิอาจารย์ดังบางองค์ประกาศเข้าถ้ำหนึ่งปีบ้างสองปีบ้างสามปีบ้าง ไม่ติดต่อทางโลกพอครบกำหนดก็ออกมามีคนศรัทธามากมายไปรอรับจนเป็นข่าวใหญ่โต
อ่ะ
พระองค์อื่นถ้าปฏิบัติตามทางนี้แล้วจะสามารถบรรลุธรรมได้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่มีทางหรอก กูไม่เห็นวิเศษในอึ่งลงไปอยู่ในรูน่ะไม่หายใจไม่ได้กินอะไรฟ้าร้องทีอย่างมันค่อยขึ้นมากินกูไม่เห็นมันบรรลุธรรมเลย งั้นฤาษีชีไพรทุกวันนี้ก็ยังเนี่ย กรุงอะไรนะ เขาเรียกเนี่ยรีซิเกตอ่ะทุกวันนี้ก็มีสิบสองปีเนี่ยก็ยืนอยู่จนแขนเนี่ย ฮะ เขาไม่เห็นประกาศให้ใครรู้เลยว่าจะเข้า ฮะ เขาไปอาบน้ำมาสิบสองปีอย่างเงี้ยเขาออกมาแข่งกันทีหนึ่งทุกปีอ่ะทุกสิบสองปีมึงไปดูได้เลยทุกวันนี้ บางคนเอาหนามมาบ่งตัวเองบางคนกำอย่างนี้จนเล็บทะลุเนี่ย การบำเพ็ญพจน์เขา มันไม่ยิ่งกว่านี้เลย เขายังไม่บรรลุเลย
มันตนแล้วแล้วแล้วเขารู้ไหมคะว่าสิ่งที่ทำนี่มันไม่ได้บรรลุเลย
อืมนะ ถ้ามันรู้มันจะทำเหรอ
<laughs> โหมันมันเสี่ยงมากเลยนะ
ฮะ ฮะเอาเรื่องของมันดิ ฮะใครอยากนับถือก็นับถือไปสิ ฮะ จริงธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมมึงเข้าใจไหมอึ่งเนี่ยลงไปอยู่ใต้ดินมันเอาอะไรกินเป็นปี มันเอาอากาศอากาศที่ไหนหายใจเอา นี่คือธรรมชาติ มนุษย์ก็มีธรรมชาติธรรมะก็เป็นธรรมชาติตัวหนึ่งที่จะมาสร้างขึ้นมา ทำไมเขาเข้าฌานไม่หายใจมาเจ็ดแปดวันเขายังได้เลย ทำไมร่างกายเขาไม่เป็นอะไรอ่ะ อันนี้จะเข้าไปยังประกาศตัวเองอยู่โอ้โห เข้าไปไม่รู้มาม่าอยู่ในนั้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ฮะ จริงไหม มึงอย่าไม่ขี้ไม่เยี่ยวไง แล้วมึงประกาศให้คนรู้ทำไมไม่จะอวดอย่างนั้น จะเข้าฌานสมาบัติอย่างเงี้ย อ่ะ โอ้ยจะเข้าฌานแล้วนะอย่างเงี้ย เข้าฌานก็ไม่เกินเจ็ดวันหรอก
แล้ว
เข้าใจไหม แม้แต่พระอรหันต์เนี่ยท่านเข้าฌานก็ไม่เกินเจ็ดวัน มันจะเข้าไป